สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมบอยในช่องบอยรถตู้อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตรถตู้อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นตัว Toyota Commuter สามจุดศูนย์ เกียร์ manual นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้เลขไมล์นะครับ เพียงประมาณ แปดหมื่น โลนะครับ ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเป็นไงมาชมกันเลยแล้วกันนะครับ มาดูที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ คันนี้ผมแกะด้านหน้าไว้ให้แล้วนะครับ ไว้ให้ดูกันนะครับ มาดูส่วนในโครงสร้างด้านหน้ากันนะครับ ไฟหน้านะครับ ไฟเดิมนะครับ นี่ไม่มีการถอดเปลี่ยนมานะครับ ไฟเดิมๆนะครับ ต้องเป็นแบรนด์ไทโคยโตนะครับ นี่ไม่ทราบว่าเห็นไหมเอ่ย กล้องซูมไหมนะนะสักครู่นะครับ เนี่ยกล้องไม่ค่อยซูมนะครับ เนี่ยต้องแบรนด์ไทโคยโตนะครับ ไฟหน้าไฟเดิมนะครับ ด้านหน้านะครับผมนะซีลทางมะพร้าวนะครับ ต้องยังมีให้เห็นนะครับผมรอยแต้มสีมาร์กสีต่างๆจากทางโรงงานนะครับ ยังคงอยู่ครบนะครับ สติกเกอร์มอกนะครับ อยู่ครบนะครับ รอยซีลทางมะพร้าวนี่ครับสวยๆนะครับ ส่วนฝากระโปรงนะครับ สติกเกอร์ต่างๆมาครบเลยนะครับ เดี๋ยวตาปั๊มโตโยต้านะครับคันนี้ต้องมีนะครับ เดี๋ยวดูก่อน เช็คให้นะครับมา คันนี้นะครับ ตรงนี้นี่ ตาปั๊มโตโยต้าต้องมานะครับ ผมถ้าเป็น ฝาหน้าฝาเดิมนะครับ ผม ไฟต่างๆนะครับ โคมเดิมนะครับ ไม่มีถอดเปลี่ยนนะครับ ผม ไฟตัดหมอกไฟเดิมนะครับ ผมด้านหน้าเช็คก่อนนะครับ คันนี้กระจกด้านหน้านะครับ มีเปลี่ยนนะครับเนี่ยแจ้งไว้ก่อนเลย กระจกด้านหน้ามีเปลี่ยนมานะครับ น่าจะโดนพวกสะเก็ดหินหรือว่าอะไรจึงเปลี่ยนมานะครับแต่ไม่ต้องห่วง พวกนี้กระจกหน้านะครับรถมันเปลี่ยนกันได้ เพราะว่าบางทีมันโดนสะเก็ดหินต่างๆนะครับ ตัวนี้ผมต้องเรียนตามตรงเลยนะครับ ไม่มีกั๊กนะครับ เป็นยังไงผมก็เรียนตามตรงตามนั้นเลยนะครับ ก็ถ้าพี่ๆคนไหนโอเคก็คันนี้จบแน่นอนนะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์แปดหมื่นเท่านั้นนะครับ ไมล์น้อยด้วยนะครับ ตัวนี้ล้อเดิมนะครับนะล้อกระทะคันนี้เป็นตัวล้อ สิบห้า ยางไฟสโตนนะครับ ปียาง สองพันยี่สิบ นะครับ สภาพดอกยางลึกๆยังเหลือนะครับ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยคันนี้นะครับ กระจกด้านข้างนะครับ เดิมนะครับ ไม่มีถอดเปลี่ยนนะครับ มาดูโครงสร้างนะครับนี่ไล่ให้ดูโครงสร้างต่างๆ หัวน็อตนะครับผมซอกประตูนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับ นะครับ ไล่ให้ดูเลยนะครับ พยายามให้พี่ๆดูโครงสร้างกันให้ได้เยอะที่สุดนะครับผม นะตรงไหนที่ผมข้ามไปพี่ๆนะครับ ติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับ เบอร์ขึ้นไว้ด้านด้านล่างนะครับผม แอดไลน์ได้เลยนะครับ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม นี่พวก รอยนะครับผมอาร์คต่างๆนะครับ ยังอยู่ครบสติกเกอร์มาครบนะครับ อ่าที่มาดูเนี่ยเม็ดอาร์คฝั่งเนี้ย เรียงตัวสวยๆเลยเนี่ยเรียงกันเป็นตับสวยๆนะครับ เนี่ยต้อง ต้องเรียงแบบนี้นะรถไม่มีชนหนักมาแน่นอนโครงสร้างเดิมๆการันตีโครงสร้างนะครับ โดยบริษัทเพชรยนต์นะครับ รถถ้าไม่โครงสร้างเดิมไม่ซื้อนำมาขายแน่นอนนะครับ คันนี้สเปคนะครับเป็นเบาะผ้า สิบสาม ที่นั่งนะครับ เบาะสภาพสวยๆใหม่ๆนะครับนี่ครับให้ดูกันเลยนะครับ ภายในสะอาดสะอ้านนะครับ มีการทำสปาปรับสภาพมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะเดี๋ยวคันนี้ไปทำอีกหน่อยสวยขึ้นกว่านี้แน่นอนนะครับผม ใครที่นะครับสนใจคันนี้นะครับผมมีแถมประกันช่วยเหลือฉุกเฉินให้นะครับผมนะมีบริการช่วยเหลือฟรีฉุกเฉินหนึ่งปีนะครับผมแล้วเดี๋ยวมี การถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อนเอารถออกนะครับนี่มาดูกระจกกันต่อนะครับ นี่กระจกเดิมนะครับนี่ นะครับ โครงสร้างต้องเดิมๆนะครับ ด้านหลังนะครับผมนี่กระจกเดิมนะครับไม่มีเปลี่ยนมา โลโก้ต่างๆมาครบนะครับ เดี๋ยวมาดูไฟเบรกนะครับไฟเดิมหรือเปล่านะครับไฟด้านหลังนะครับเปิดท้ายก็ดูกันเลย นะครับต้องเป็นแบรนด์ไทยไทยโคยโตะเท่านั้นนะครับ นี่ครับอ่าอย่างนี้ครับเดิมนะครับ นี่เดิมนะครับดูได้นะครับ อ่ะปีนมาดูในหัวน็อตในส่วนของหัวน็อตนะครับผมซ้ายและขวาเลยหัวน็อต เกลี้ยงๆแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยสภาพสวยๆเลยนะครับ เม็ดอาร์ตต่างๆเรียงตัวสวยงามแบบนี้เลยนะครับ สภาพ นะครับภายในนะครับผม เนี่ยสภาพสวยๆเลย ใหม่ๆเลยคันนี้นะครับ ปึ๊บอ่ะขออนุญาตปิดสักครู่นะครับพี่ มาดูฝั่งนี้นะครับ ไฟเบรกไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับสภาพใหม่นะครับสวยงามนะครับ นี่ต่อโครงสร้างผิวพรรณนะครับ รถเดิมๆนะครับ กระจกนะครับเดินเช็คทีละบานเลยนะครับผมก็คันนี้มีเปลี่ยนกระจกหน้ามานะครับหนึ่งจุดนะครับจ้างไว้ก่อนเลยนะครับ เนี่ยสติกเกอร์ต่างๆมาครบนะครับ เม็ดอาร์ตต่างๆนะครับตรงนี้เนี่ยครับเรียงตัวสวยงามนะครับเนี่ยเป็นกระดูกงูพวกเนี้ยรอยกระดูกงูพวกเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวให้ดูโครงสร้างเลยนะครับ นะ มาให้ดูโดยละเอียดเลยนะครับตรงไหนข้ามไปพี่ๆแจ้งผมมาได้เลยนะครับเนี่ย ติดต่อเข้ามาแจ้งได้เลยนะครับ นะต้องการดูตรงไหนเพิ่มเติมหรือว่าต้องการดูสเปคปันไหนนะครับ แจ้งมาได้เลยนะครับนะที่เบอร์ขึ้นไว้ด้านล่างนะครับผม หรือว่าอยากดูรถตัวจริงนะครับผมมีให้เลือกมากมายนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับผม นะอยู่เสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะครับผมเชิญเข้ามาชมรถตัวจริงกันได้เลยนะครับผมสำหรับคันนี้ขออนุญาตทวนอีกทีนะครับเป็นตัว Toyota Commuter สามจุดศูนย์ เกียร์แมนนวลนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับคันนี้ไม่นะครับ แปดหมื่น ไม่ถึงแสน ไม่น้อยนะครับราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจบแน่นอนนะครับผมติดต่อมาได้เลยฝากรถคันนี้ไปด้วยนะครับก่อนจากกันฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาด คลิปต่อไปวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ